พบนาคราช เมื่อครั้งอยู่เชียงใหม่ ท่านพระอาจารย์จำพรรษาอยู่บนเขากับพวกมูเซอร์ มีพระมหาทองสุขอยู่เป็นเพื่อน ใกล้ที่พักเป็นลำธาร มีน้ำไหลตลอดปี อาศัยน้ำที่นั้นใช้อุปโภคและบริโภค มีนาคราชตนหนึ่ง ชื่อว่าสุวรรณนาคราช อาศัยอยู่ที่ลำธารแห่งนั้น พร้อมด้วยบริวาร นาคราชตนนี้เคยเป็นน้องชายท่านมาหลายภพ หลายชาติ ด้วยความสับสนแห่งภพ จึงมาเกิดเป็นนาคราช เขารักเคารพ และให้การอารักขาเป็นอย่างดี เวลาเดินจงกรมจะมาอารักขาตลอด จนกว่าจะเลิกเดิน หลายวันต่อมา นาคนั้นหายไป เกิดฝนไม่ตก ร้อนอบอ้าว ข้าวไร่เริ่มขาดน้ำ ไม่งอกงาม เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณ 15-16 วัน จึงได้เห็นหน้านาคนั้น ท่านพระอาจารย์ถามว่า หายไปไหน นาคราชตอบ ไปขัดตาทับอยู่ปากทาง ในวงเล็บลำธาร ลงสู่แม่น้ำปิง ท่านพระอาจารย์ถาม ทำไม นาคราชตอบว่า มีนาคอันธพาลตนหนึ่ง อาศัยอยู่แถวนั้น จะเข้ามา เลยไม่มีโอกาสแต่งฝน มัวแต่ไปขัดตาทับอยู่ ท่านพระอาจารย์ถาม ให้เขาเข้ามาเป็นไร เพราะเป็นนาคเหมือนกัน นาคราชตอบ ไม่ได้ เข้ามาแล้วมารังแกข่มเหง เบียดเบียนบริวาร ท่านพระอาจารย์ถาม เป็นไปได้หรือ นาคราชตอบว่า ก็เหมือนมนุษย์และสัตว์ทั่วๆไปนั้นแหละ พวกอันธพาลก็มักจะล้ำแดนของกันและกัน เราต้องต่อสู้ป้องกันตัว ท่านพระอาจารย์มั่นจึงรู้ว่า อันนี้เป็นลักษณะของสัตว์ ผู้มีอวิชชาเป็นตัวเหตุ โลกจึงวุ่นวาย ช่วงเย็นฝนตกอย่างหนักจนถึงสว่าง น้ำในลำธารเต็มไปหมด ข้ามไปบิณฑบาตไม่ได้ หากวันไหนท่านไม่ได้ไปบิณฑบาต วันนั้นก็อด เพราะชาวบ้านเขาว่า ตุ๊เจ้าบอกกินกา พระมหาทองสุขคิดได้ จึงเอาไม้ไผ่มาปักเรียงกัน เอาเถาวัลย์ที่ชาวบ้านนำมาทำกุฏิมาผูกกับต้นไม้ฝั่งนี้ จับปลายข้างหนึ่ง ลอยข้ามไปผูกไว้อีกต้น ที่ฝั่งโน้น แล้วกลับมานำบริขารของท่านพระอาจารย์และตนเองข้ามไปฝั่งโน้น แล้วพาท่านพระอาจารย์ประคองไปตามราวไม้ไผ่ ข้ามฝั่งทั้งขาไปขากลับ แปลกแต่จริง ขาไปผูกเถาวัลย์ท่านพระมหาจับไปตามราวไม้ไผ่ และขากลับลอยคอกลับ ตอนนำท่านพระอาจารย์ไปและกลับ ปรากฏว่าเดินเหยียบไปบนแผ่นหิน มีน้ำประมาณแค่เข่าเท่านั้น ท่านพระมหาเล่าว่าเราไม่ได้คิดอะไรมาก คิดแต่ความปลอดภัยเท่านั้น ตกตอนเย็นเห็นนาคราชมาอารักขา ท่านอาจารย์ถามว่าทำไมให้ฝนตกมากนัก นาคราชตอบว่า ห้ามเขาไม่ฟัง เพราะละเลยมานาน ท่านพระอาจารย์ว่าทำให้เราลำบาก นาคราชตอบว่า ท่านก็เดินบนหลังข้าพเจ้าไปสบายอยู่นี้ ท่านพระอาจารย์ก็บอก เราก็ไม่ว่าพวกท่านดอก บ่นไปเฉยๆอย่างนั้นล่ะ อานุภาพแห่งฌาน วันหนึ่ง ฝนตกฟ้าผ่าต้นพลวงใหญ่ ในวงเล็บไม้กุง ย่ำลงมาแต่ยอดตลอดรากแก้ว ราบเรียบไปเลย ต้นพลวงใหญ่นั้นอยู่ใกล้ๆศาลา แต่ฝนซาบ้างแล้ว ขณะนั้นสามเณรจันใดกำลังถือกาน้ำร้อนจะไปกุฏิท่านพระอาจารย์ ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ30 เมตร ไม่ได้ยินเสียง ไม่รู้สึกว่าฟ้าผ่า ผู้เล่าเตรียมลงจากกุฏิไปเห็นเข้า จึงรู้ว่าฟ้าผ่า พระเณรในวัดประมาณ10 รูป ไม่มีใครได้ยินเสียง ส่วนท่านพระอาจารย์กำลังทำสมาธิ ท่านก็บอกว่าไม่ได้ยินเสียง เมื่อพระทยอยกันขึ้นไป ท่านก็ได้ถามก่อนว่า เห็นฟ้าผ่าไม้กุงไหม พระที่อยู่ทางอื่นก็ไม่เห็น ส่วนผู้เล่า พระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ และพระอาจารย์หลอดปโมทิโต ได้เห็น ท่านบอกว่า ผ่าขณะสามเณรจันไดเดินมาถึงพอดี แต่สามเณรบอกว่าได้เห็นแต่ไม่ได้ยิน ผู้เล่าคิดว่าด้วยอานุภาพแห่งฌานของท่าน เพราะขณะนั้นท่านกำลังเข้าฌานอยู่ พวกเราจึงไม่ได้ยิน แต่ชาวบ้านอยู่ในทุ่งนาห่างไกลออกไป กลับต้องหมอบราบติดดิน เพราะกลัวเสียงซึ่งดังมาก เขาเล่ากันว่าราวกับผ่าอยู่ใกล้ๆทีเดียว เหตุที่ทำให้ฝนแล้ง ปีนั้นฟ้าฝนไม่ค่อยดี แต่ไม่ถึงกับแล้ง นาลุ่มพอได้เกี่ยว นาบกเฉาตาย ชาวบ้านก็บ่นต่างๆนานา บางคนถามท่านพระอาจารย์ซื่อๆ ด้วยความเคารพ และกันเองว่า ทำไมอัญญาท่าน คำว่าอัญญาท่านเป็นภาษาสกลนคร ที่ถวายให้เกียรติอย่างสูง แก่พระเถระที่ประชาชนเคารพนับถือมาก ทั้งจังหวัดจะได้สมญานี้น้อยมาก อัญญาท่านตอบ
ฝนตกบ่ซอบ เมื่อนักปราชญ์เบื่อคองธรรม คนบ่ยำนักบวช เพราะนักบวชละสิกขาวินัย มื้อหน้าหากสิมีแล
อธิบายเพิ่มเติม ยำ หมายถึง เกรง กลัว เคารพ